โอเคครับ ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็อันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องถอนรายวิชานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าจะ drop ไหมหรือจะลาออกไหมหรืออะไรไหมนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยเนี่ย ผมก็ เป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราจะมีปัญหาแค่รายวิชาบางวิชา หรือเราอาจจะมีเขาเรียกอะไรนะ มีอุปสรรคในการเรียนหรือไม่เข้าใจนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็แนะนำว่ามาคุยก่อนนะครับ ซึ่งการลาออกหรือการพักการเรียนไปเลยเนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับผม คือผมจะมาเล่าให้ฟังว่าโอเค วิธีการหนึ่งที่ผมอยากให้เราทำได้ก็คือถอนรายวิชานะครับ หลายคนบอกว่าอุ๊ยอยากจะพักไปสักหนึ่งเทอมสองเทอมนะครับ หรือกลับมาเรียนหรือเป็น gap year หรืออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็แนะนำว่าก็พอดีเราจ่ายค่าเทอมไปละนะ หน้าที่ของเราคือถอนรายวิชาได้อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ เราจะถอนแล้วมันจะเป็นยังไงและอะไรจะยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังผมแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่าถอนรายวิชาเนี่ยหมายความว่าสมมติเทอมเนี้ยเราเรียนห้าวิชา เรียนไปแล้วนะครับห้าวิชาเนาะ เสร็จแล้วบังเอิญนะครับ วิชาบางวิชาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเย็นที่เราต้องไปทำงานหรือทำงานพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เข้าเรียน เพราะว่ามีบางคนบอกว่าครึ่งเทอมอ่ะไม่ได้เข้าเรียนเลยนะครับ หรือเพิ่งเข้าเรียนมาแล้วเจอบางลิงก์นะครับ เข้าได้เข้าไม่ได้มันมีปัญหาเราก็ไม่รู้จะไปถามใครนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นข้ออ้างหรืออาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงก็ได้ผมไม่รู้นะครับ ก็อ่ะอาจจะแบบสักหนึ่งวิชาเนี่ยนะครับ มีปัญหาละนะครับ มีหนึ่งวิชามีปัญหา หรือบางคนอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ อาจจะไม่ส่งการบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็เริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยมันจะเป็นปัญหาไหมนะครับ ซึ่งวิชาเหล่านี้ที่ที่เราบอกว่าหนึ่งวิชาสองวิชาที่เรามีปัญหา หรือบางคนบอกว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมทุกอย่างไม่พร้อมที่จะเรียนเลยนะ แล้วก็เป็นวิชาทางคอมพิวเตอร์ด้วย มันไม่มีคอมพิวเตอร์ มันก็ยากไปหมดเลยในการเรียนนะครับ ในการส่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก่อนอื่นเลยผมก็บอกอย่างนี้ว่าเราสามารถยกเลิกนะครับ วิชาที่เราเรียนเนี่ยออกไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอะเรียนไปหรือเราดึงดันไปนะครับ เกรดที่เราจะได้ครับผม มันก็ต้องเป็น F นะครับ F แต่โอ F F นะครับ โอเค มันเป็น F นะครับตามนี้นะครับเนาะ ซึ่งวิชาที่เรามีปัญหาเนี่ยครับ มันก็จะเป็น F ซึ่งแน่นอนว่าถึงเราจะทำอีกวิชาที่เหลือมันดียังไงเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะถูกทายนะครับ เนาะ ก็อันนี้บอกไว้ว่า เอ๊ะ นะครับ อาจจะถูกทายได้นะครับ แต่ทายเทอมนี้ไหม ไม่ จะไปทายเทอมที่สองนะ หลายๆคนก็บอกว่า อ้าว แล้วเทอมที่สองเนี่ย จะ drop เรียนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็มันก็จะกลายเป็นปัญหาผูกพันว่า เอ๊ะ มันมันจะอะไรยังไงนะครับนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ติดต่อนะครับ อาจารย์ผู้สอนว่าวิชาที่เราเองเนี่ยนะครับ จะจะเรียนไปเนี่ยมันจะมีโอกาสติด F ไหม หรือควรถอนดีนะครับ หรือควรถอนดี ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราจะไปถอนเองเนี่ย เราต้องเข้าพบอาจารย์แล้วก็ขอลายเซ็นอาจารย์ อาจารย์แต่ละรายวิชาจะให้แนวทางนะครับว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงนะครับ เพื่อจะไม่ติด F หรืออะไรยังไง ซึ่งแน่นอนว่าทางที่ดีนะครับ เราคุยแล้วว่าอ่ะนะครับเอา C นะครับควรควรที่เป็น C เนาะ D เนี่ยมันก็ดูแบบ อ่าน่าเกลียดอยู่หมายถึงว่า D หรือ D บวกอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะฉุดเกรดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้เจ้าเกรดที่นะครับจะถูก retire เนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก ก็อาจจะมี D มี F มี D มี F เนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหานะครับผม ส่วน หลายคนบอกว่านะครับ แต่จริงๆอ่ะโดยปกติแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยก็ไม่อยากให้ถอนนะครับ หลายคนบอกโอ้เรียนไม่ไหวเลยมันยากมากนะครับ แต่ถ้าเราเราสู้ได้แล้วคุยกับอาจารย์นะครับ ก็มันจะทำให้เขาเรียกอะไรนะ เราจะรู้แนวทางว่าทำยังไงเราจะไม่ติด F อ่าการถอนนะครับ นั่นหมายความว่าหนึ่งเราต้องเรียนวิชานี้ใหม่ แล้วแน่นอนว่าจะไม่มีเพื่อนเรามาเรียนด้วยนะครับ เราอาจจะเรียนคนเดียว หลายคนบอกว่าทุกวันนี้ก็เหมือนเรียนคนเดียวเพราะว่าเราไม่เจอเพื่อนนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่า ผมเชื่อว่าถ้าวิชาเนี้ยมันยากสำหรับเราหรืออะไรมันสำหรับเราเนี่ย ผมก็อยากให้ลองให้สู้ดู เพราะว่าเราจะจะได้ไม่ต้องเจอมันอีกนะครับ บางทีก็บางคนโอ้โหมันยากมากนะครับ ก็ก็ลองดูนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าโดยพื้นฐานแล้วผมอยากให้ถอนยกเว้นว่ามีปัญหาจริงๆและคุยกับอาจารย์รายวิชานั้นๆนะครับผมเนาะ สำหรับใครที่แบบว่ามี สองสาม คนนะที่บอกว่าโอเคอยากขอพักการเรียนดังนั้นครับ ก็หน้าที่ของเราคืออย่าเพิ่งลาออกนะครับ ย้ำว่าอย่าเพิ่งลาออก ให้เราเนี่ยนะครับถอนทุกวิชาไปเลยครับ วิชานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เรา อาจจะ drop เทอมนี้หรืออาจจะ drop เทอมหน้านะครับ ถ้าสมมุตินะเทอมนี้เราตั้งใจเรียนแล้วเราจะ drop เทอมหน้าก็ไม่ต้องถอน แต่ถ้าถอนในรายวิชานี้คือหมายถึงว่าเราอยาก drop เทอมนี้เทอมหน้าเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เรียนนะครับนะก็ยังไงต้องถอนนะครับ drop ไม่ได้นะครับยัง drop ไม่ได้เพราะว่าเราจ่ายค่าเทอมไปแล้วนะครับผม ดังนั้นมันก็ถอนได้อย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้อยากแจ้งไว้นะครับผมส่วนคนที่บอกว่าวิจาลาออกเรียนแล้วมันไม่ไหวอาจจะ gap year หรืออะไรยังไงนะครับ ก็ถอนนะครับถอนอ่าหลายคนบอกจะไปสมัครที่ใหม่เรียนเอกใหม่หรืออะไรยังไง ผมก็แนะนำว่าสมมุตินะ ถ้าเราเรียนได้นะครับ วิชาไหนที่มันพอได้เกรดนะครับ เราก็เรียนเพื่อได้เกรดเราสามารถไปเทียบเกรด กับสาขาอื่นหรือที่อื่นได้นะก็อันนี้ก็ต้องคุยที่ปลายทางด้วย แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็ อ่าทุกคนเข้ามาอยู่ในสาขาไอทีละก็ผมก็ถือว่าเป็นครอบครัวเนาะก็อยากให้อยู่กันยาวๆนะครับอ่าเรียนกันจบปีสี่เทอมหน้าก็น่าจะเรียนแบบมาเรียนที่มหาลัยได้แล้วนะครับก็อยากให้เป็นประมาณแบบนั้น โอเคนะครับเนาะก็ไม่แนะนำให้ถอนซึ่งแน่นอนว่า ถอนเนี่ย ผมต้องขอสารภาพผิดอีกนิดหนึ่งก็คือว่าไม่นิดหรอกผมก็สารภาพผิดเลยนะครับว่าจริงๆอ่ะผมก็ชะล่าใจผมก็รู้ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับมันจะสอบ final เนาะมันจะหมดเขตดังนั้นผมก็ไปดู แล้วก็สอบถามเจ้าที่ละเจ้าที่ก็บอกวันผิดนะครับว่า อ่าหมดเขตแล้วนะครับคือจริงๆอ่ะเจ้าที่บอกว่าวันที่ยี่สิบ ซึ่งนะครับแล้วเขาก็เพิ่งแจ้งมาคืนนี้เลยนะครับว่าวันที่สิบนะครับกันยา สองห้าหกสี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าพวกเราก็ดูคลิปนี้แล้วก็บางคนที่ถอนก็อาจจะเฮ้ยแล้วยังไงอ่ะมันมีปัญหาจริงๆเราจะถอนยังไงนะครับก็ผมแนะนำว่า ก็มานะครับ มาล่าลายเซ็นอาจารย์ให้ครบก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับท่านผอนะครับก็จะเป็นผอส่งเสริมวิชาการซึ่งผมเชื่อว่าท่านก็คง เขาเรียกอะไรนะอารมณ์อร่วยให้นะครับเพราะว่าสถานการณ์นี้มันโควิดเนาะนะครับดังยังไงยังไงยังไงนะครับก็ อ่า ก่อนที่จะทำอะไรยังไงปรึกษาผมก่อนนะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงเนาะนะคือคลิปนี้ก็ เฉพาะสาขาเรานะครับไม่ต้องไปไปแชร์เยอะนะครับไม่งั้นก็คือโลกแตกเพราะว่าบางทีผมเชื่อว่า บางคนฟังแล้วไม่เข้าใจแล้วก็โอ้โหแล้วอาจารย์อ่าสาขาอื่นก็บอกเฮ้ยทำไมนู่นนี่นะครับคือจริงๆแล้ว การถอนไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเรา อ่ามีปัญหาจริงๆนะครับนะก็แนะนำว่าถอนนะครับแนะนำว่าถอนก็ มีมีปัญหาหนึ่งวิชาก็ถอนแค่วิชาเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเรียนใหม่โอเคนะครับแต่ถ้า อ่าจะ drop หรืออะไรยังไงหรือ เพราะมีบางคนบอกว่าไม่มีค่าเทอมอะครับเทอมหน้ามันไม่มีค่าเทอม อยู่หอมันก็ไม่มีตังค์นะครับอุปกรณ์มันก็ไม่พร้อมคือผู้ปกครองก็ตกงานหรือเงี้ยนะครับคือเราเข้าใจทุกเหตุผลนะครับแต่ก็ คือถ้าเราลาออกเลยเนี่ยนะครับหรือเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะพ้นสภาพนะครับแต่ถ้าเราถอนแล้วเราก็เทอมหน้าเราก็ยังยังสามารถ รีกลับเข้ามาใหม่นะครับสถานการณ์มันดีขึ้นอะไรมันดีขึ้นเราก็สามารถรีเข้ามาใหม่ได้นะครับดังนั้นผมก็แนะนำว่า อ่า มีอะไรนะครับหรือจะถอนอะไรยังไงก็ปรึกษาผม หน่อยนะครับผมเนาะนะครับนะโอเคผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ inbox มาได้เลยนะครับผมก็อ่าเคส by เคสก็ได้นะครับหรือจะใต้คอมเมนต์ก็ได้ผมก็จะพยายามตอบให้นะครับก็โอเคผมก็หลายครั้งแล้วผมก็ไม่รู้จะยังไงนะครับผมก็เขินๆกล้องอยู่ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันก็ไปล่าลายเซ็นนะครับ ไปล่าลายเซ็นวันพรุ่งนี้มะรืนนะครับ คือต้องมาด้วยตัวเองนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เราก็จะได้ อ่าไปเจออาจารย์ด้วยนะครับ โทรนัดอาจารย์เขาก่อนนะครับเนาะลองสอบถามเบอร์ แล้วก็โทรนัดว่าอาจารย์อ่าอยู่ไหนนะครับ เพื่อขอลายเซ็น เพราะว่าการที่เราให้อาจารย์เขาเซ็นเนี่ย อาจารย์เขาได้รีเช็คด้วยว่าอ่าเราจะมีปัญหาไหมนะครับ เราควรถอนไหม ซึ่งอาจารย์บางท่านก็บอกว่าอุ้ยเค เราอาจจะมีปัญหานิดเดียว เดี๋ยวตามส่งทีหลังก็ได้หรืออะไรก็ได้ ไม่อยากให้ถอนนะ โอเค เกรดอาจจะ ไม่ติด F หรอก แต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ก็เราจะไม่ต้องเรียนใหม่นะครับ ดังนั้นอยากให้ พิจารณาดีๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่ที่ดูใต้คอมเมนต์นะครับ สงสัยอะไรใต้คอมเมนต์นะครับนะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ทักมาผมได้เลยครับผม โอเค สวัสดีครับ